ซีนหนึ่งทับห้าบวกหกคัทหนึ่งเทคหนึ่ง
ซึ่งชั้นนี้ใช่ไหมมันเป็นชั้นเกี่ยวกับทางฝ่ายประเทศ จัดเต็มด้วยนะพี่นะ
อ่ะได้จ้ะ คือถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามพี่เขาได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปทำงานก่อนนะจ๊ะ
ได้ครับผม ผมจัดหนักได้เลย
ทันทันใช่ไหม
ขอเดินเหมือนรอบ prelim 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 พอไม่ไม่เอา final ขอขอ prelim ก่อน
สวยจริงๆนะ
นานๆมาทีด้วยนะ นั่นก็ถ่ายผู้ชายกันไปเลย
คัทสามเทคหนึ่ง
อ๋อพี่ต้องเดินเร็ว
ทำไมทำอย่างเงี้ย
เสียงเบียดด้วย ตัวเบียดเลย
ไม่เกรงใจนักแสดง
เฮียใครวะ
ฉากแอบมองเยอะมาก เป็นถ้ามองนะเราอะฉากแอบมองเยอะมาก บังเอิญเจอเก่ง
โอ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยพี่
ถอดกางเกงดิ
เอ่อแก้ว position ได้ใช่ไหมพี่ แก้วได้ไหม
สอง take หนึ่ง
กระเป๋าผมติดกับแขนพี่ป๊อปแล้ว เอ้ย
พี่จิ้นพี่จิ้น
ครับพี่จิ้น โอเค
โอเคได้ครับ งั้นเก็บมือถือเลยครับ
มึงกล้ามายุ่งเมียกูเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยใครเมียมึงวะ
นี่ไงเมียกู
สองครับสามคัดหนึ่งเทคหนึ่ง
มา เดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นเริ่มใหม่ แล้วก็เราค่อยๆแบบ เอ่อค่อมเขายกตัวขึ้นมานิดนึง พยายามโน้มเขาแล้วก็จูบแบบมึงต้องค่อยเป็นค่อยไปโอเคเราจะพูดกันน้อยๆนะ
หลุดเฟรมนิดเดียว
เริ่มเริ่มใหม่หมดเลยเนาะ
ร้อยห้าบาท
ได้
ประมาณนั้น
ขอเป็นรับมือรับอะไรของเมื่อกี้
อืมมึงจะรีบไปไหนเนี่ยจวิน นี่มึงจำยุคกูสอนไม่ได้เลยเหรอ
มึงแค่ล้อเล่นนะ
เดี๋ยวรอคณะประชุมซ้อมแป๊บเดียว
อะไร
หรือว่าติดอะไร
ป้าจำไว้เลยนะ ป้าต้องสตกมือแบบนี้ด้วยนะเพราะมันคอน
เจ็บเจ็บเจ็บไหม
เออต้องเจ็บไหมผมต้องเล่นแบบมีอารมณ์เจ็บไหมหรือไม่ต้องเลย
ไม่เจ็บ เราแบบอดทนจีจิ้นมันจีจิ้นมันจีจิ้นเป็นเด็กผู้ชายปกติ ไม่ได้เจ็บไม่ได้แอคอะไรอย่างเงี้ย
โอ้กินไปแล้วยังคายไหมอ่ะ
อ๋อ โอ้ โอ้ นี่ดิ คายมาดิมึงจะอมไว้อ่ะพ่อมึงเหรอ โอ้ เสียดายอ่ะ มึงอยากหายไวไหม
แม่ต้องยกให้แล้ว
โอเคมาครับครับ โดนบอกเลิกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยพี่เราร้องไห้วันนี้ไม่ได้นะ ไหนวะ
And action.
ก็เท่ากับอร่อยไง
โหใจเย็นดิวะกูแซวเล่นเฉย
ประทับใจแขนขนตอนกลางวันมากเลยค่ะ
ใช่มันคือ signature ของกรเลย
ไอ้ตายละ
เรือผีเหรอเรือผีเหรอเรือผีเหรอ
ชิป
มีเราพูดพร้อมกันอ่ะ
ชิป
มีเฮียนด้วยนะ
พี่ปันบอกไปสิคะเดย์ที่
เท่าไหร่แล้วนะ
เท่าไหร่ ประธานบริษัทของเรา เปียกฝนหรือว่ายน้ำ
มีอะไรเล่น
ไม่ไม่เดี๋ยวมันจะเบียดกัน
ป้าบอยพูดอย่างเงี้ย
ไม่อันนี้งอนเลยพี่พี่กิน
อ่ะพอแล้วพอแล้วฟลามิงโก้จะเอาเป็นการเป็นงานละ
ด้วยไม่แบบเพราะว่าแบบมัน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 เที่ยวอีสอนมันแบบ อีสอนมันชอบของมันได้แหละแต่ว่ามันเล่นแรงมันเหมือนแบบ
ใครงอน ไม่ได้งอนพี่ซะหน่อย
และให้หน้ามึงบึ้งปากมันเบิ่นของมึง คืออะไร
ทำไมชอบมาจับปากแบบนี้วะพี่ แล้วมือไปจับอะไรบ้างก็ไม่รู้
ก็ของมึงไง
ไอพี่สอน
เธอไม่กลัวคนในบริษัทมองเธอไม่ดีหรือไง
แค่นี้ใช่ไหมคะ ถ้ามีเรื่องแค่นี้เนี่ย งั้นฉันขอตัวก่อน ไปไหน
ไปไหนอะพ้นปะ
พ้นปะ
ไปไหน
แน่แค่นี้เมื่อกี้เลยเอาไปนู่นอ๋อฉลาดกว่า แค่นี้ โอเค ชนแก้วเหรอคะ ชื่อเพนนีค่ะ คนแถวนี้ละค่ะ ทำไมนะ อีกทีสิ
ทั้งทั้งทั้งคู่ใช่ไหม
ครับผม
โอเค
คุยกับมันก่อน
I don't understand. You don't understand anything. Oh, I get sore at What use are my brains if I'm tied up with a dumb clerk like you? I told you to watch your step, didn't I? That's right. Blame it on me. Oh, why'd you keep me here tonight? I didn't want to stay. John, don't talk like that. Well, it's the truth. I'm fed up with you. Johnny. That's the only thing you ever understood. I'm through with you.
พี่โอ๊ตนี่คือแบบเหมือนมาบขสไงก็ไม่รู้
ไปเฮีย อยู่ใช่ไหมล่ะ
ก็ได้ครับ จัดจัดผมให้หน่อยนะจัดผมพี่โอ๊ตให้หน่อย โอเคมาพร้อมเลยครับ
And action.
ไป
ด้วยไม่ต้องเกรงใจ วันนี้เจ๊
เจเลี้ยงเหรอไม่ใช่ป้าเลี้ยงเหรอ โอเค โอ้โหป้างั้นวันนี้ผมจะพูดไม่หยุดเลย
ยังป้าก่อน
อ๋อป้ายังไม่จบใช่ไหม
ป้าดิ
ป้าก็พูดไปงั้นวันนี้ผมจะพูดไม่หยุดเลย
อ๋ออย่าเพิ่งจ้วงปลา ขอพูดกันจบก่อนนะเราค่อยจ้วงปลาทีเดียว
เดี๋ยวมีมันหัดเดี๋ยวให้กิน
เดี๋ยวมีมันหัดเดี๋ยวได้กินแน่ๆอันนี้ขอขอพูดจบก่อน
โอเคฮะ
เขาไม่รับอ่ะแล้วก็กด วางสายได้จังหวะจะคุยครับ
พี่ฟานฝากคำหนึ่งนะพี่ ขอผ้าเย็นก่อน ดูดีๆล่ะ ฝากด้วย
มึงเป็นไร
สะดุดผ้าห่มอ่ะ อ๋อ
โอ๊ยมันเขิน
สรุปได้พูดใต้ไหมไม่ได้พูด
ไม่ได้พูด
เวลาพูดคือว่านาน
โอเวอร์
มึงเป็นไร
สะดุดผ้าห่มอ่ะ
ไอ้ควาย
โอ้ยอย่าด่าดิ เพราะว่ามันต้องมี
เขาค่ะ
จวิน
ถ้างั้นตอนเข้ามาตอนแรกยังไม่ถอดถ้าตาม direction
ใช่ใช่ใช่รอรอ
ถ้าถ้างั้นยังไม่ถอด เป็นเป็น
ไม่ได้เด็กมันไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่อีนี่แบบถือแต่เห็นตูดแล้ว เอองั้น แล้วก็เลยขอย้อนกลับไปตรงนี้ ห้องร้อน
กูกับมึง เป็นคู่นอนกัน เราต่างฝ่ายต่างตอบสนองความต้องการของกันและกัน โดยที่ไม่มีเรื่องของความรู้สึกเข้ามาเกี่ยว